ตามโพธการนรก ในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กต้มน้ำทองแดงอยู่มากมาย มีน้ำเต้าแดงกำลังเดือดพล่านอยู่เสมอ พร้อมกับมีก้อนกรวดก้อนหินปะปนอยู่ในหม้อเหล็กทุกๆหม้อ สัตว์ที่ทำบาปเหล่าใดมาตกในนรกขุมนี้ นายนิรยบาลก็จับสัตว์เหล่านั้นให้นอนหงายเหนือแผ่นเหล็กอันรุ่งเรืองด้วยเปลวไฟ แล้วเอาน้ำเต้าทองแดง พร้อมทั้งก้อนกรวดก้อนหิน ซึ่งกำลังเดือดพล่านในหม้อนรกนั้น กรอกเข้าไปในปาก น้ำนั้นตกไปถึงไหน เช่นถึงปาก คอ ท้องเป็นต้น อวัยวะส่วนนั้นๆ ก็แตกเปื่อยพังทลาย แล้วก็กลับกลายเกิดมาเป็นคนอีก นายนิรยบาลจึงเอาน้ำนรกนั้นกรอกเข้าไปอีก ต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นนานหนักหนาจนกว่าจะสิ้นกรรม การที่สัตว์นรกต้องมาเสวยทุกข์โทษอันน่ากลัวเห็นปานนี้ ก็เพราะในชาติก่อน เขาเป็นคนใจอ่อน มัวเมาประมาท ดื่มกินซึ่งสุราเมลัย แสดงอาการคล้ายกับคนบ้าวิกลจริต เป็นนิจศีล จึงต้องมาดื่มกินน้ำทองแดง พร้อมกับก้อนกรวดก้อนหิน เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส